อยากปลูกผักต้นใหญ่ๆงามๆเขาทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ที่สำคัญคือดินกับปุ๋ย นี่แหละครับคะน้าที่ปลูกไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่นะ สิ่งสำคัญในการปลูกผักก็คือดินกับปุ๋ยไม่มีอะไรเลยแค่นี้เองดินกับปุ๋ย ถ้าผสมถูกสูตรนะ ผักมันจะงามมากๆเลย นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ เห็นไหมกำลังงามเลย มีเสียงรบกวนก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ มันต้องทยอยปลูกนะครับ วันนี้จะเอาสองถาดเนี่ยลงแปลง ส่วนของสองถาดนี้ยังเล็กอยู่นะ นี่นะน่าจะเกือบร้อยต้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีผสมดินปุ๋ยผสมยังไงนะ จะมาปลูกแปลงนี้เพื่อนๆวันนั้นทำคลิปไปแล้วนะนี่นะ ปลูกไปประมาณ เกือบห้าสิบต้นนะนะ เราก็กันที่ตรงนี้เอาไว้ เพื่อจะมาปลูก เนี่ยชุดนี้นะนี่ ต้องเอาผ้าคลุมไว้นะผ้าใบนะไม่ให้โดนน้ำโดนแดดนะไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อ เชื้อราสีขาวมันจะตายหมดในดินนะ ถึงมันจะหมดไปก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวเราจะปลูกเราก็ผสมปุ๋ยลงไปอีก นะเดี๋ยวมาดูกันนะวิธีผสมดินผสมปุ๋ยปลูกผักนะ ง่ายๆสูตรนี้โตโคตรเร็วเลยโตเร็วโตไวต้นใหญ่ ดูพี่ๆเขานั่น เดี๋ยวเราจะผสมปุ๋ยเลยแล้วเราปลูกให้หมดเลยตอนนี้สองถาดก็น่าจะประมาณร้อยต้น ชุดนี้ปลูกไปก่อนประมาณสัก สามสี่ วันได้มั้งนะสูตรผสมดินปลูกผักสูตรนี้นะ สุดยอดที่สุดของผมตั้งแต่ทำมานะผมก็ใช้สูตรนี้ประจำเลยนะ เราจะปลูกแค่ไหนเราก็โรยปุ๋ยไปแค่นั้นแต่วันนี้จะโรยให้เต็มแปลงเลยเพราะว่า จะเอาสองถาดลงให้หมดเลยก็ประมาณเกือบร้อยต้นน่ะ ถาดหนึ่งมันห้าสิบต้นแต่มันก็จะเหลือไม่ครบนะก็เกือบเกือบร้อยนะ ปุ๋ยหมักพืชสดนะต้องทำเองบ่อยๆนะ นี่เห็นไหมครับราขาว นี่แหละสุดยอดอาหารพืชเลยเราก็โรย อยากให้งามๆก็โรยเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้า นี่นะ เพื่อนใหม่อาจจะไม่รู้นะปุ๋ยหมักพืชสดคืออะไรนะ ก็คือกระถินหมักนะ เรากระถินมาหมักนะ โอ้โห เพื่อนๆดู เห็นไหมครับราขาว ราขาวเนี่ยคืออาหารของพืชนะมันเป็นโปรตีน ผักมันจะชอบมากๆมันไม่ใช่ว่าเสียนะราขาวเนี่ยผักจะชอบ ถ้าใครหมักแล้วได้ราขาวแบบนี้นะผักมันจะโตแบบ โตทุกชั่วโมงเลยดีกว่า ไม่ใช่โตทุกวันนะ เช้าอย่างหนึ่งพอเย็นกลับมาก็โตขึ้นไปอีก นี่นะโรยไปเลย โรยแล้วเดี๋ยวเราก็พรวนดินนะ แล้วก็ รดน้ำปลาหมัก คือได้สองสามอย่างเลย ดินหมักก็มีราขาวในตัวอยู่แล้ว ยิ่งถ้าหมักใหม่ๆประมาณห้าวันแล้วปลูกนะโอ้โหผักยิ่งงาม นี่นะ เสร็จแล้วก็คุยเดี๋ยวก่อนพอหรือเปล่าเอาให้ทีเดียวให้พอเลย ถึงต้องทำปุ๋ยเองไง ใส่ไป นี่ โรยให้ทั่วๆกะด้วยสายตา สูตรผสมดินปลูกผักนะ นี่ก็คุย ค่อยๆคุยนี่ นี่ ฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้บ้าง แต่ละคนปลูกก็ไม่เหมือนกันนะสูตรก็สูตรของใครของมันนะแต่ของผมก็ใช้สูตรนี้มาตลอดเลย ตั้งแต่เริ่มปลูกผักมา เกือบละเกือบละ ไอ้มันเข้ากันมากที่สุดอะ เกี่ยให้มันทั่วๆกัน ถ้ามันไม่ทั่วเดี๋ยวเอาไม้มาเกี่ย เดี๋ยวก่อนนี่ปรับหน้าก่อนนะ เกี่ยให้มันทั่วๆเวลาราดน้ำแล้วน้ำมันจะได้ วิ่งสม่ำเสมอนะไม่ยากนะไม่ยากนะ นี่เลย ฟางโรยบางๆไม่ต้องหนามาก เพื่อรักษาความชื้น เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำตาม นี่นะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องนะเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ได้ทำไงก็มันไม่มีนะเผอิญผมมีเก็บฟางไว้บ้างนะเพราะแถวนี้เขายังทำนากันอยู่ ก็ไปเก็บมาบ้างซื้อบ้าง เขาอัดเป็นก้อนๆเราก็ไปซื้อมาถ้าเราไปเก็บเขาก็ไม่ว่าหรอกแต่มันเหนื่อยเก็บ เหนื่อยมากๆเลยเก็บฟางฝุ่นก็เยอะ ซื้อเขาดีกว่าเขาอัดก้อนก้อนละสามสิบสี่สิบบาท ซื้อทีห้าหกก้อนก็ใช้ได้เป็นปีอ่ะเพื่อนๆกว่าจะหมดก็รอรอบหน้าเขาก็ทำใหม่ นะ แถบนครปฐมนะเพื่อนๆ ใครอยู่ที่ไหนก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยก็ดีนะ ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันบ้าง มีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะเพราะมันอยู่ริมถนนนะเนี่ยถนนอยู่ตรงนี้เอง ก็ใส่ปลาหมักลงไป นี่ มากนิดน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ราดให้มันทั่วๆ ราดเป็นหนึ่งถังก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูว่าดินอ่ะพอไหม ความชื้นนะ นี่แหละวิธีปลูกผักให้ต้นใหญ่ๆงามๆนี่แหละสูตรนี้แหละ ผมทำประจำ ยังไม่ได้เรื่องเลย เอาอีก ถ้าเพื่อนๆไม่มีปลาหมัก ก็ยังไม่ต้องราดก็ได้ช่วงนี้เพราะเราผสมปุ๋ยลงไปแล้วแต่ถ้าเขาเริ่มโตรากเริ่มเดินเนี่ยอย่างแบบเนี้ย ต้องให้แล้วนะถามว่าหาที่ไหนก็ ต้องซื้อใน Lazada เพื่อนๆผมไม่พอแบ่งขายนะเพราะว่าผมทำไว้ใช้เอง เนี่ยใช้อยู่สามอย่างแค่นี้เองน้ำปลาหมักปุ๋ยหมักพืชสดแล้วก็ดินหมัก ผักมันก็งามจนไม่รู้จะงามยังไงแล้ว นี่นะราดให้มันทั่วๆสูตรผสมดินปลูกผักนี่แหละ สูตรนี้ผมใช้ประจำปลูกแล้วมันจะงามๆเลยนะ นี่รุ่นเดียวกันแต่นี้ ลงก่อน มาเริ่มปลูกกันเลยเพื่อนๆนี่อึ๊บ จะปลูกแถบนี้ก่อนนะทีละแถวนะ วันนั้นปลูกแบบนี้ นะมันมันมีหลายวิธีที่เราจะปลูกนะ ก็แหวก กะระยะใช้สายตานะแหวกแหวก นี่ เลือกต้นที่งามๆขึ้นมาก่อน หญ้าก็งาม โอ้โหล่างนี่ไปถึงข้างล่างเลยเห็นไหมนี่ นี่นะ แหวกเสร็จก็ใส่ลงไป อุ๊ย ถนอมถนอมนิดนึงแต่ก็ไม่ตายหรอก เพื่อนๆดูไม่มีตายสักต้นแล้วนะนี่ นี่นะ เสร็จแล้วก็ปิด เพื่อรักษาความชื้นนะ เพราะเขายังต้นเล็กดินต้องชื้นไว้แต่ไม่ใช่แฉะนะแค่ชื้นๆอาจจะปลูกถี่หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวไม่พอนะ ใส่ไปเลยต้นไหนใหญ่ๆก็ลงหญ้าก็งาม สองแผงวันนี้ เกือบร้อยต้นนะ ไม่ค่อยถึงดีหรอก นี่ใส่ลงไปเลยแล้วก็ดินกบๆ ที่ต้องลงฟางก่อนก็แบบนี้เพื่อนๆลงฟางแล้วราดให้เปียก นะถ้าเราไปลงฟางทีหลัง ปลูกแล้วมาลงฟาง ฟางมันก็จะไปทับต้นนะเราก็แบบนี้เลยใช้นี่แหวกแหวกเอา ก็กะด้วยสายตา ทำไปกะไปไม่มีอะไรตายตัวนะไม่ต้องไปแบบเป๊ะๆหรอก เดี๋ยวมันจะซีเรียสเกินไปโอ้โหกำลังงามนะเพื่อนๆสูตรผสมดินปลูกต้นกล้าก็มีทำคลิปไปแล้วนะเออไปค้นดูนะ นี่แหละมันสำคัญตรงที่ว่าต้นกล้าก็ต้องงามๆยุงก็เยอะ ต้นกล้างามๆนะ ถ้าดินสูตรผสมดินกล้าไม่ดีกล้ามันก็จะไม่ค่อยงามมันจะแกนแล้วมันจะไม่ค่อยโตนะ โอ้โห หญ้าก็งามอะไรก็งาม รอบนี้น่าจะได้พอจำหน่ายเพื่อนๆถ้าเกิดว่า โตพร้อมกันนะถ้าเกิดไม่ตายนะ เพราะว่า เดี๋ยวอีกสองสามวันเนี่ยผมจะไปต่างจังหวัด สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะเพื่อนๆก็ค้นคลิปเก่าดูแล้วกันเพราะว่าถ้าไม่ทำไว้ตอนนี้ เดี๋ยวผักเขา เขาจะตายก่อนผมจะไปต่างจังหวัดนะเพื่อนๆ เพราะว่าไปก็ต้องมีสี่ห้าวันกลับมาถ้าไม่ทำผักตายแน่ๆเลยเนี่ยยังกังวลอยู่เลยเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้น้องสาวช่วยรดอุ๊ยช่วยรดน้ำไว้ เพราะว่าผักนี่มันต้องรดน้ำทุกวันไง เนี่ยมันจะลำบากตรงนี้เวลาไม่อยู่เนี่ย ต้องเดือดร้อนคนอื่นไง ถ้าเราปลูกถี่ๆนะ ไม่ต้องวางฟางก็ได้แต่เราต้องอยู่ทุกวันนะรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะ เดี๋ยวพอพอเขาแตกใบพร้อมๆกันเขาจะคุมดินไปในตัวเลยนะผมเคยนะไม่ไม่ใส่ฟางนะเลดโอ๊ก เออเลดโอ๊กเพื่อนๆไปดูคลิปเก่าๆปลูกตรงนี้แหละ ไม่ได้ใส่ฟางช่วงนั้นฟางไม่มีหรือว่าไม่ได้ใส่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วหรือว่ามีแต่ไม่ได้ใส่ไม่รู้พอดีตอนนี้นึกขึ้นได้เออฟางมีเราก็ คลุมดินไว้เลย นี่แหละ โอ้น่าจะได้เยอะหน่อยนะ ดูไปเรื่อยๆนะแล้วก็คุยคุยกันไปนะเพื่อนๆได้ความรู้นะ ไปรีบๆทำก็ ของมันก็จะเสียนะ มีเพื่อนบางคนบอก มัวแต่พูดอยู่นะไม่ทำ เราต้องสื่อสารกันใช่ไหมล่ะมันจะได้เกิดความเข้าใจ คุยไปทำไป ตาก็ดูไป นะ อย่าไปซีเรียสเลยดูคลิปเพื่อความบันเทิงใช่ไหมล่ะ นี่ถ้ากินคงอร่อยนะต้นเล็กๆนะแต่มันไม่คุ้มเราต้องให้เขาใหญ่หน่อยเพราะยังไงก็อร่อย ขนาด ที่เหลือๆนะแบบ รุ่นเขาเนี่ยเอาไปกินไปอะไรหมดแล้วนะเหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะแกนๆด้วยนะเพื่อนๆผมไปใส่กระถางว่ายังงามเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ยังเหลืออยู่ต้นหนึ่ง นี่ดูดิเนี่ยเหมือนกันเอาอยู่ไหนเอาเนี่ยอยู่นี่ ทีแรกพูดอยู่ตรงนี่เหมือนกัน พันธุ์เดียวกัน เห็นนะเห็นนะนี่ มันมันไม่ขมด้วยนี่ขนาดแก่แล้วนะคือไม่แก่ อายุเนี่ยน่าจะเกินหกสิบวันแล้ว พอรุ่นรุ่นเขาเนี่ยเอาไปกินแล้ว กินบ้างขายบ้างถ้ามันเยอะนะ นี่แหละ เมื่อวานเอามากินกับสลัด น้ำสลัดเราก็ไม่ต้องไปทำเองทีเวลาไปซื้อเซเว่นเอาซองละสิบสองบาทเอง อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ แปลกนะเราคิดว่าเขาเนี่ย คงจะไม่รอดแล้วแหละปลูกเพราะว่าอ่ะอย่างสมมุติเนี่ย นี่นะ สองถาดนะ บางทีเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยเราก็ไม่เอาเราก็ไม่ลงนะเพราะที่มันเต็มกันบางทีในกระถางมันเต็มเราก็ปล่อยทิ้งไว้ ปรากฏว่าไม่ตายเอาต้นเล็กๆเนี่ยมาปลูกเนี่ยมันก็จะได้แบบเนี้ยทั้งๆที่ต้นใหญ่ไปกินหมดแล้วนะ เออเพื่อนๆว่ามันแปลกไหมล่ะ เขาบอกผักพวกนี้อายุมันสั้นไง ถ้าเลยวันเอ่อเลยวันแล้วมันจะขม ไม่จริงนะ ของผมนี่อินทรีย์ไงผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยใช้เคมีไงไม่เห็นมันจะขมเลยเออเมื่อวานเอามากินกับ กินกับน้ำสลัดเออ ที่รู้ว่าไม่ขมเพราะว่า ผมก็อยากจะลอง ว่ามันเนี่ยจะขมไหมผักที่มันเกินอายุอะไรเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมทำยังไง ว่าจะรู้ว่าขมไม่ขมเราก็เอาผักมากินเปล่าๆก่อนก่อนที่จะกินกับสลัด มันไม่ขมจริงๆเออ ไม่รู้แหละ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเชื่อลองไปทำเองลองปลูกเอง เนี่ยมันไม่ยากนะเพื่อนๆทีแรกผมว่ามันยากมันอาจจะดูแลยากกว่าพวกกวางตุ้งหน่อยแต่ก็ไม่ยากไม่เกินความสามารถผมไม่เคยปลูกพวกนี้ด้วยนะ มีเพื่อนๆเรียกร้องมาปลูกคะน้ากวางตุ้งมันง่ายๆลองปลูกสลัดดู ผมก็คิดว่าเออมันก็ไม่รู้จะยากป่ะ มันก็ยากกว่าผักกวางตุ้งอ่ะเอออย่างนี้ดีกว่า มันไม่หมูเหมือนกวางตุ้งนะ คะน้ากวางตุ้งมันปลูกไม่ยากแต่พวกเนี้ย ดินต้องอย่าแห้งน้ำต้องต้องให้ถึงหน่อยแต่ไม่ถึงกับแฉะนะเออ นี่แหละ แปลกจริงๆนะ ไม่ต้องไปซื้อผักพวกนี้ถ้าทำทำแบบมันไม่ยากอะเพื่อนๆปลูกสักห้ากระถางก่อนอย่าไปปลูกเยอะเนี่ยเพาะให้ได้ก่อน เพาะให้ได้หนึ่งถาดห้าสิบต้นอาจจะเหลือไม่ถึงห้าสิบก็ไม่เป็นไรเราหัดปลูกใช่ไหม เราก็เพาะให้มันติดก่อนติดเสร็จแล้วเราก็มาปลูก ห้ากระถางสิบกระถางก็ได้อย่าเพิ่งไปปลูกเยอะ ถ้ามันตายแล้วมันจะเหนื่อยมันจะท้อใช่ไหมแต่ถ้ามันรอด เพื่อนๆจะแฮปปี้มากๆเรื่องปลูกผักนี่เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลย ถ้าเรามีความรู้เรื่องปุ๋ย นิดหน่อยก็ก็ได้แล้วเรื่องปุ๋ยเรื่องดิน ที่สำคัญมันปลอดภัยต่อสุขภาพด้วยไงอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หญ้าก็ร้อยเปอร์เซ็นต์หญ้าก็งามเหมือนกันนี่โอ้โหรากมันลึก โอ้โห นี่ดีว่าผมปูไอ้นี่ไว้นะปูกระดาษกล่องไว้นะ หญ้าก็เลยไม่ค่อยกล้าขึ้น นี่ เพื่อนๆไปค้นดูคลิปเก่าๆก็ได้คลิปที่ทำแปลงตรงเนี้ย ก่อนจะทำแปลงทำยังไงเนี่ยแปลงเนี้ยทำให้ดูแล้วปูกระดาษไว้แล้วค่อยปูสแลมแล้วก็ดินลงเนี่ยแปลงเนี้ยหญ้ามันถึงไม่ค่อยขึ้นไงแต่ข้างๆนี่งามมากๆเลยเพราะว่า ข้างๆนี่มันได้น้ำจากนี่แหละน้ำปลาหมักน้ำอะไรนี่แหละ ก็ยังมีคำถามมาเรื่อยๆนะบางทีเราทำคลิปไปแล้วเนี่ยเขา เพื่อนๆอาจจะได้ดูไม่ไม่ไม่หมดไง เอาถามมาว่า เออ ดินที่ซื้อมาต้องหมักไหมเออ ต้องหมักเลยดินที่ซื้อเนี่ยไม่มีอาหารเลยขนาดดินที่ผมปลูกอยู่ไปแล้วเนี่ยผมยังต้องหมักเลยเพื่อให้ มีอาหารแบบสมบูรณ์สมบูรณ์ ก็ถ้าเพื่อนอยากให้โตไวๆดินต้องสมบูรณ์นะเอออย่างนี้ดีกว่า จะสมบูรณ์ได้ยังไงก็ต้องมีอาหารในดินมีปุ๋ยมีอาหารนะ แล้วผักพวกนี้อายุเขาไม่ไม่เยอะไงอ่า จำนวนวันปลูกมันไม่เยอะ ปลูกต้องให้โตไวๆไม่งั้นเขาจะแกนเออ <coughs> ดินหมักหมักกี่วันเออ ห้าวันขึ้น แต่นี่เกินห้าวันแล้วเกินก็ไม่เป็นไร เกินก็เกินไปแต่ถ้าช่วงห้าวันเนี่ย กำลังดีแล้วเนี่ยชุดเนี่ยห้าวันแล้วก็มาปลูกเลยแต่เนี่ยอาจจะหกเจ็ดวันแล้ว เวลาที่ยังไม่ได้ปลูกก็เอาผ้าใบมาคลุมไว้นะเหมือนตอนต้นคลิปอ่ะนะที่ผมทำให้ดูนะอย่าไปเปิดตากแดดนะเชื้อราตายหมดนะ ห้ามห้ามตากแดด รอบนี้น่าจะได้จำหน่ายแล้ว คนที่มาซื้อไปก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมีผัก <laughs> มันปลูกไม่ทันหรอกเพื่อนๆ เพราะพวกนี้ก็อย่างที่ว่านะเราไม่ได้อาชีพไง เราแค่สมัครเล่นแล้วทำคลิปให้เพื่อนๆดูเราไม่ได้ปลูกเป็นแบบเชิงพาณิชย์ไง ผักมันก็โตๆให้เขาไม่ทันไงเขากินแล้วเขาอยากจะมาซื้ออีกนะ เราก็ส่งเขาไปถูกๆถุงละสิบบาท สามต้นอย่างเงี้ย <coughs> เขาไปขายเท่าไหร่เราก็ไม่รู้มีเท่าไหร่เขาเอาหมดเลยเออ เราถามหาตลอดเลยแล้วเราก็ไม่มีผักให้เขา ตอนนี้น่าจะได้แล้วยี่สิบวันก็น่าจะได้กินแล้วนะ เพราะเขารู้ ว่าเราปลูกแบบไหนก็บอกเขาว่าไปดูนะผมมี ช่อง YouTube นะ คนซ่อมรถปลูกผักนะเขาก็คงเข้าใจแหละเขาถึงอยากกินผักของเรานี่มันดีตรงนี้แหละ ต้องมีตัวตนก่อน เริ่มห่างแล้วเพื่อนๆเริ่มห่างแล้วเดี๋ยวจะต้องชิดหน่อย เพื่อไม่ให้ท้ายๆมันเสียศูนย์เนาะ กะด้วยสายตาเนาะก็อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เนี่ยไม่ยากเลยนะ กบเบาๆไม่ต้องไปกดแรงยังไงเดี๋ยวรากเขาก็เดินดินเราร่วนแต่อย่างดินดีดินร่วน ยังไงก็รอด อุ้ยมันเริ่มเป๋ไปเรื่อยๆเพื่อนๆเดี๋ยวอาจจะต้องชิดหน่อยนี้เพื่อจะได้ท้ายๆจะได้ไม่เสียศูนย์เนาะ นี่ เนี่ยไม่ยากเลยง่ายๆ เพาะต้นให้ได้ก่อนนะ คุยไปก็เล็งไปด้วย เพื่อนใหม่เข้ามาดูก็ดูก่อนนะแล้วก็ดูแล้วไม่เข้าใจก็ถาม ไม่มีปัญหาเราตอบทุกคน จะมีอยู่คนหนึ่ง ถามมาแต่ผมไม่ได้ตอบแต่ผมก็ไม่ได้บล็อกนะ บอกพูดอยู่นั่นไม่เห็นทำสักที จะอะไรกันนะกันหนาเนาะเราก็คุยกันไป ปลูกผักไปคุยกันไปเนาะ ดีว่าเขาไม่ได้พูดรุนแรงนะถ้าพูดรุนแรงบล็อกเลย ไม่รู้จะตอบว่าทำไมไม่ชอบ ก็ไม่ต้องดู ดูแล้ว คิดว่าพูดมาก เพื่อนๆก็เอามือนิ้วอะนิ้วอะเขี่ยเขี่ยเขี่ย ไปก็ได้นี่ใช่ไหมล่ะ มัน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 ผ่านขั้นตอนได้อยู่แล้ว แต่ไม่ต้องมาต่อว่า เพื่อนๆว่าจริงไหมล่ะ ผมทำคลิปเผยแพร่ความรู้นะ เราไม่ได้ อะไรใช่ไหม ชอบก็ไปลองปลูก ลองทำ ไม่ชอบก็ผ่านไป ต่อว่าเพื่ออะไร ไม่เข้าใจเหมือนกัน เผอิญมันไม่เจอกันไง ถ้าเจอกันเราก็จะถามได้ อันนี้ไม่เจอกัน อยู่ในโลกโซเชียลก็แบบนี้แหละ ได้ยินเสียงนกไหมเพื่อนๆ แถวนี้ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะ เขตนครปฐมนะ โอ้ยปวดหลังละ นกตัวนี้เขาจะมาร้องช่วงหน้าหนาวหนาว วันที่ห้าเดือนหนึ่งหกเก้านะเพื่อนๆ วันนี้วันจันทร์นะเพื่อนๆ ปลาทูชอบมา เขาจะมาวันจันทร์กับวันพฤหัส เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ยินเสียงแป้นๆอย่างนี้ละ มันก็จะเข้าไปในโทรศัพท์อ่ะเพื่อนๆ ต้องขอโทษด้วยนะ ไปห้ามเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเราทำคลิป ไปบอกเขาเดี๋ยวเขาจะ ไม่ชอบ แต่ปลาทูเขาอร่อยนะ เออ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราทำคลิป นี่นะ น่ะได้ยินเสียงไหมเพื่อนๆ <laughs> คงจะเข้าไปในเครื่องอะนะ ปวดหัวอะไรไม่รู้จะทำยังไง เออ เสียงนกยังค่อนช่วนหน่อยนะ เสียงเนี่ยมันจะแสบแก้วหูเพื่อนๆนะ ขอโทษด้วยนะ ขอโทษจริงๆ เสียงนกยังไม่เท่าไหร่เนาะ กว่าจะหมดสงสัยจะมืดนะเนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้อง เอาคลิปตัดคลิปก่อนนะเพื่อนๆนะ เพราะว่ายังเหลืออีกถาดนึงยังไม่ได้ลงเลย ถ้าจะมาลงพรุ่งนี้มันก็จะเสียเวลาอีก เดี๋ยวลงวันนี้ให้หมดแต่ว่า ผมก็จะทำของผมไปก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ มันขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปดินทรุดแน่ๆเลย เลยต้องแบบนี้ อาจจะรูปแบบอาจจะไม่สวยงาม ปลูกไปแหวกไป หรือตั้งฐานนึงทำยังไงดีนี่ จะมืดก่อนหรือเปล่าไม่รู้ นี่ นกกาเหว่าเนาะกาเหว่ากาเหว่า ใช่ไหมเอ่ย เพื่อนๆว่านกกาเหว่าเนี่ยมันฟักไข่เองหรือเปล่าเออมีใครรู้บอกหน่อยนะ โบราณเขาว่ามันไม่ได้ฟักเองนะ ให้อีกาฟักจริงหรือเปล่าไม่รู้ใครใครรู้ตอบหน่อยนะ ไข่ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกในอุทรหรืออะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเพื่อนๆรุ่นดาวคราวเดียวกันน่าจะรู้นะ โอ้ไม่สวยตามที่ใจต้องการเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวปลูกเดี๋ยวอาจจะจบคลิปคลิปก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวที่เหลือผมไปปลูกเองเดี๋ยวอีกทันเดี๋ยวเพื่อนๆจะเซ็งซะก่อน แล้วมีปัญหาอะไรค่อยไปคุยกันทีหลังนะ นี่ เดี๋ยวมันจะมืดด้วยแต่ผมยังไงผมก็ต้องปลูกให้หมดวันนี้ พอได้เป็นแนวทางนะเพื่อนๆ ถ้าอยากให้ผักต้นใหญ่ๆทำยังไงเนี่ยนะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าผสมดินผสมปุ๋ยยังไงนะ หมักดินกี่วันนะ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ดินหมักนะ แล้วมันจะงามมากๆงามไวโตไวต้นใหญ่ ที่สำคัญอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ หวานกรอบไม่มีขมเลยเพื่อนๆผมลองแล้ว ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยลองก็ลองดูนะ ก็จะเสิร์ฟคลิปไปหาเพื่อนๆก็ประมาณสามทุ่มนะ อยากรู้เพื่อนๆสะดวกช่วงไหนกี่โมงเนี่ย ผมจะดูส่วนใหญ่นะแล้วผมจะเสิร์ฟคลิปไปนะก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะ ภาพกับเสียงเป็นยังไงอ่าดูที่ไหน นะ แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะไม่ต้องเข้ามาต่อว่านะผ่านไปเลยไปดูคนอื่นเลยนะถ้าชอบก็ไปลองใช้ลองทำดู ลองผลิตดูมีทุกอย่างเลยในคลิปผมนะตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ด ลงถาดเพาะ ลงแปลงลงกระถาง แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนก็ไปเลือกเอานะ ของผมมันจะมีอยู่สามอย่างดินหมักปุ๋ยหมักพืชสดน้ำปลาหมัก นะแค่นี้เองอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยต่อสุขภาพ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ